สวัสดีครับวันนี้มาพบเจออีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับยามเย็นๆแบบนี้มาพบกันเจอกันใน อี พี ที่สามหกสองนะครับนะครับมีนำเสนอทั้งหมดยี่สิบสี่รายการนะครับรายการละสองร้อยบาทสองรายการสามร้อยนะครับมีรายการพิเศษหนึ่งรายการนะครับรายการที่ยี่สิบสี่เดี๋ยวมาฟังกันท้ายคลิปนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจในวัตถุมงคลจากผมสามารถติดต่อช่องทางการหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้านะครับหรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะพี่นะใน อี พี ที่สามหกสองนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระปิดตานะครับนี่นะครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับพี่นะ นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นปิดตาเขาเรียก พิมพ์อะไรนะ เขาเรียกรุ่นอะไรนะนะครับรุ่น ปลดหนี้หรือเปล่านะครับ ผิดถูกก็ขออภัยนะครับพี่นะรายการที่หนึ่ง อ่ะไปกันต่อพี่รายการที่สองนะครับพี่นะ รายการที่สองนะเป็นพญาครุฑนะครับพี่นะ นี่นะครับเป็นครุฑนะครับ องค์ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เป็นพญาครุฑนะครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่นะ สวยมากนะครับเป็นรูปหล่อพญาครุฑนะครับ เอาไปตั้งหน้ารถได้นะครับพี่นะ สวยนะครับอ่ะต่อไปครับ รายการที่สามนะพี่นะ รายการที่สามนะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกันนะพี่นะ วัดพญาตนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันสองสี่หกเก้านะครับ นี่เหรียญคมๆเลยนะเห็นไหมมันสะท้อนนะพี่มันเลี่ยมเลี่ยมอยู่เนาะ ดูหลังเป็นสายฝนเลยนะ นะเขาเรียกบล็อกสายฝนหรือเปล่า นะครับรายการนี้รายการที่สามนะพี่นะ รายการที่สามหลวงพ่อกันวัดพญาตนะต่อไปครับ รายการที่สี่นะพี่นะ รายการที่สี่นะครับเป็นหลวงพ่อเลยเนี่ย หลวงพ่อชื้นเหรอนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อชื้นนะ นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับวัดแหลมยางนะครับท่าแซะนะครับปีสามเจ็ดรุ่นหนึ่ง นะครับพระเก่าๆนะครับ อ่ะต่อไปครับ รายการที่ห้านะครับพี่นะ รายการที่ห้านะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพร้อมเลี่ยมนะครับพี่นะ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่หกนะพี่นะ เป็นเหรียญนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับพระครู ธุรศักดิ์เหรอ นะครับ เป็นเหรียญหางแมงป่องนะครับพี่นะ นะเป็นเหรียญหางแมงป่องนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระกิ่งนะครับน่าจะเป็นกิ่งราชการนะครับพี่นะ นะครับมีกิ่งไหมเนี่ยไม่มีกิ่งนะ นะครับเป็นพระราชการนะพี่นะ นะครับ อ่ะต่อไปครับ รายการที่แปดนะครับพี่ รายการที่แปดนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ เป็นรูปหล่อนะครับพระพุทธชินราชนะครับสองสี่แปดห้าอินโดจีนนะครับ นะครับชินราชอินโดจีนนะครับสองสี่แปดห้านะครับต่อโค้ดนะครับอกเราแล้วก็โค้ดธรรมจักรนะครับ พระเหมือนคล้ายๆจะโดนล้างมานะพี่นะ นะครับเจ้าของเดิมไม่รู้ว่าล้างหรือเปล่านะครับพี่นะผิวเลยเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่เก้ารายการที่สิบนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสภาพสึกนะครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระ สมเด็จนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะลงทองนะครับสวยงามนะครับ ด้านหลังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับพี่นะมีลายด้วยนะครับ เป็นลายกระหนกหรือลายอะไรสักอย่างนะครับ นะครับ นะ รายการที่สิบสองนะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับมีหูนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินมีหูนะครับมีหูห้อยนะ สองหน้านะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ นะครับอ่ะ นะครับอ่ะต่อไปครับ รายการที่สิบสามนะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะเป็นหลวงปู่ทวด นะครับหลังเป็นแบบนี้นะครับพี่นะ หลวงปู่ทวดนะครับอ่ะต่อไปครับ รายการที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญนะครับ เกจินะครับสุโขทัยนะครับเป็นหลวงพ่อทุเรียนนะครับพี่นะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อทุเรียนนะครับ นะครับสุโขทัยนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบห้านะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อหลังวัดสามเรือนนะครับเกจิชื่อดังแห่งพิษณุโลกนะครับพี่นะ หลวงพ่อหลังวัดสามเรือนนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อหลังนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระอะไรวะเนี่ย อะไรไม่รู้พี่นะครับ ที่ระลึกเยือนนะครับประเทศภูพานนะครับ เนี่ยหมอที่ระลึกเยือนประเทศภูพานนะ พระครูบาบุญชุ่มนะครับนี่นะวัดพระธาตุดอยเหลืองอำเภอ เมืองพง ประเทศพม่านะพี่นะ นะครับ แล้วก็รันรันโค้ดนะครับพี่นะ อ่ะต่อไปครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับพี่ สิบเจ็ดเป็นท้าวเวสนะพี่นะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เป็นท้าวเวสหล่อทองเหลืองนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระซุ้มกอพิมพ์พนมมือนะครับ ซุ้มกอพิมพ์พนมมือนะครับพี่ นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับพี่เป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้นะครับ หลวงปู่โตนะครับนี่มองนะครับมีเส้นเกศาด้วยนะครับพี่นะ มีเส้นเกศาด้วยนะครับ นี่นะครับหลังปิ้นๆนะครับมีเส้นเกศานะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเป็นพระขุนแผนนะครับ น่าจะเป็นขุนแผนเคลือบนะครับ นะครับน่าจะเป็นขุนแผนเคลือบ นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระ พระล่วงนะครับพระล่วงพระล่วงเนื้อดินนะครับ เป็นพระล่วงเนื้อดินนะครับ นะครับอ่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระ เขาเรียกว่าพนมมือนะนะครับพนมมือ เขาเรียกพระอะไรนะลืมชื่อไปแล้วนะครับพี่นะ นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อดินนะครับ ด้านหลังมีนี่นะครับสองห้า หนึ่งศูนย์หรือเปล่าพี่หนึ่งศูนย์หรือหนึ่งหนึ่งนะ นะครับ นะครับชินราชเนื้อดินนะครับไม่หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งศูนย์นะพี่นะ สภาพเก็บไว้ได้สวยมากนะครับพี่นะ อ่ะ ต่อไปครับรายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นรายการพิเศษนะครับเป็นองค์เดิมนะพี่นะ นะครับที่ว่าของลุงอะไรพี่นะ นะครับจำมาได้ไหมในพีนั้นที่ผมเปิดไปเท่าไหร่พันนึงเหรอ นะครับเอาห้าร้อยนะครับพี่นะวันนี้ห้าร้อยนะครับพี่นะวันนี้ห้าร้อยนะครับ เป็นนะครับ นางกวักมฤคทายวันนะครับมฤคทายวันนะครับ สองสี่หกหกนะครับพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะครับนี่นะครับ มฤคทายวันนะครับ นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ครบแล้วนะครับทั้งหมดยี่สิบสี่รายการนะครับรายการละสองร้อยบาทสองรายการสามร้อยนะครับมีรายการพิเศษหนึ่งรายการนะครับรายการสุดท้ายนะครับ พี่ท่านใดนะครับนี่เลยนะครับสนใจในวัตถุมงคลจากผมสามารถติดต่อช่องทางนี้ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ อี พี ที่สามหกสองนะครับผมขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ